ผลลัพธ์การลงนะหน้าทองและการลงสาริกาลิ้นทอง การบูชาสาริกา การบูชานกสาริกา การบูชานกคุ้ม หรือจะบูชานกปักก็ตามนะครับ การลงหน้าหน้าทองต่างๆนั้น หรือการสักยันต์สักน้ำมัน หรือจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าผลลัพธ์นั้นทำให้คุณมีเสน่ห์เพราะคุณจะพูดเพราะขึ้น คุณจะนับถือศีลห้า คุณจะไม่ผิดศีลครูบาอาจารย์ สัญญากับครูบาอาจารย์ไว้อย่างไรคุณจะปฏิบัติตามนั้น และคุณจะ มีสติปัญญา และคุณจะมีสมาธิ และคุณจะมีสติในการทำและพูดในสิ่งต่างๆ มันเป็นความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งนะครับ ในสมัยโบราณ ซึ่งเราจะรู้ได้อย่างไรว่า การลงนะหน้าทอง การลงสาริกาลิ้นทอง จะทำให้เรา มีเสน่ห์ได้จริงๆ จะสวยหล่อได้จริงๆ นั่นขึ้นอยู่กับว่าคุณทำตัวอย่างไร ด้วยนะครับ ข้อควรระวัง ข้อห้ามหลังจากไปร่วมพิธี อันดับแรกเลย ก็ต้องนับถือศีลข้อห้า อันดับที่สองอย่าพูดหยาบ อันดับที่สามแล้วแต่ครูบาอาจารย์ที่คุณไปลงณหน้าทอง ไปลงสาริกาลิ้นทอง หรือ เช่าสาริกา นกคุ้ม นกกวักจากวัดไหนอาจารย์ใดนะครับ ก็จะมีข้อห้ามต่างๆกันไป แต่เท่าที่ผมรู้มาคือไม่มีข้อห้ามใดๆครับ ที่จะดีไปกว่าทำตัวให้ดี เท่าที่คุณจะทำได้ ก่อนจะไปลงหน้าหน้าทอง พิจารณาและคิดก่อนว่าเราสามารถที่จะลงหน้าหน้าทองได้จริงไหม เพราะว่าบางท่านนะครับอาจจะต้องลอดใต้ราวหรือทำผิดในกรณีต่างๆนะครับ เราก็จะต้องรู้ด้วยว่าเราจะต้องเอา ใบหน้าของเราไปทำอะไรบ้างนะครับ ส่วนการลงหน้าหน้าทองจะมีจริงหรือไม่ ก็ต้องแล้วแต่ท่านที่เคยลงมาแล้วพิสูจน์แล้ว ส่วนผมนั้นยังไม่ได้เคยลงมีพิธีเหล่านี้ จึงไม่สามารถที่จะพูดว่า ข้อพิสูจน์เหล่านี้จะมีจริงหรือไม่อย่างไร ผมมองในวิทยาศาสตร์นะครับว่าเป็นการปลุกใจ เป็นการทำให้เรารู้สึกว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นการทำให้เรารู้สึกว่า เรามีครูบาอาจารย์นะครับ ซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งเหล่านี้เป็นวิชาอาคม สิ่งเหล่านี้มีทั้งมนต์ขาวและมนต์ดำ สิ่งเหล่านี้มีความเชื่อและมีเสน่ห์ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ อย่างเช่นศิลปะตรงนี้นะครับ ผมก็มีโอกาสได้ไปที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ผมเดินทางไปกะเที่ยวเล่นกับพี่ พอดีว่า เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เราไหว้พระดีกว่า เพราะว่าเราเป็นสายไหว้พระทำบุญอยู่แล้ว เราก็มีโอกาสได้ไปไหว้วัดหลวงปู่หมุนนะครับ คือวัดป่า หนองหล่มนะครับ ที่จังหวัดสระแก้ว แล้วก็มีโอกาสได้ไปไหว้หลวงปู่กาหลงนะครับ ที่วัดเขาแหลม จังหวัดสระแก้วเหมือนกันนะครับ ผมก็ได้มีโอกาส เช่า นกสาริกานะครับ ซึ่ง มีความรู้สึกว่าศิลปะนี้น่ารักดี ผมเป็นคนชอบนกนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า ศิลปะของ การบูชาสาริกาจะเป็นนกคุ้มจะเป็นนกกวักก็ตาม มีความน่ารักแล้วก็มีความงดงาม มีเชิงศิลปะแล้วก็ในเรื่องของ วัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลเหล่านี้ เขาสร้างมาเพื่อการค้าขายนะครับ แล้วก็เสริมดวงชะตาต่างๆเป็นสิริมงคลนะครับอันนี้คือยัน ยันนี้คือสาริกาเรียกทรัพย์นะครับอันนี้ผมจะบอกเคล็ดลับเอาไว้เกี่ยวกับคนที่ค้าขายนะครับเขาก็จะ ชอบบูชานะครับ แล้วก็มียันมีอะไรไปติดที่ร้านนะครับซึ่งเป็นขวัญและกำลังใจของเราด้วยนะครับผมก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับพระคาถา นะครับ อันนี้เราก็ ไม่ทราบว่าจะมีคนรู้หรือยังแต่ก็ผมก็จะ สวดให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวจะไปลงไว้ในเพจให้ทุกๆคนได้ มีคาถาดีๆนะครับเผื่อการค้าขายของคุณจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับ ภทฐิ <laughs> ผมก็จะขออาราธนานะครับแล้วก็จะให้ทุกๆคนร่วมอาราธนาไปกับผมด้วยหากใครที่ค้าขายหรือ เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจใดๆก็ตามนะครับสามารถ เอาคาถานี้โดยที่ไม่ต้องมีสาริกาก็ได้นะครับเอาคาถานี้ไปท่องกันได้เลยนะครับ อาราธนาพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กากุกากุ กากุกากุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ แล้วก็ขอพรได้ตามที่ท่านอัธยาศัยเลยนะครับว่าจะขอพรให้ค้าขายดีร่ำรวย ปังปังยอดขายดังๆอย่างไรนะครับ ตามสบายแล้วแต่ท่านสะดวกเลยครับผม อยากจะได้ทริคเพิ่มอีกสิ การค้าขายแล้วมีทริคดีๆในการค้าขาย คุณอยากรู้ไหมผมมีคนหนึ่ง ที่ทดลองหลายแบบมากเพราะเขาค้าขายกันอยากได้ยอดขายปังๆอยากเรียกลูกค้านะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไว้ใน อี พี อื่นๆด้วยนะครับ อี พี นี้ผมก็จะมาให้คุณรู้เคล็ดลับอย่างหนึ่งครับ คุณอยากได้กำไรในการค้าขายไหมครับ คุณอยากรู้ไหมครับว่า คุณจะมีเครื่องรางที่ไม่ต้องปลุกเสกอะไรเลย แล้วคุณจะทำพิธีนี้ได้อย่างไรด้วยตัวเอง ผมมีทริคเล็กๆน้อยๆจะมาบอกนะครับว่า มีความเชื่ออยู่ความเชื่อหนึ่ง เขาให้ใส่กำไลและเราจะได้กำไรจากการค้าขาย กำไลที่ถูกต้องที่ควรจะใส่ไม่ควรเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ ไม่ควรเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเงินทองคุณจะรั่วไหลนะครับอ่ะผมเอาไม่ออกเลยฮะ <laughs> เงินทองคุณจะรั่วไหลครับ เพราะว่ามีรอยต่อของกำไลนะครับกำไลที่ถูกต้องและกำไลที่ควรจะมีนะฮะ อันนี้ผมต้องขอโทษน้องทีมงานด้วยเพราะผมไม่รู้จะทำพังหรือยังนะครับตอนนี้นะครับ ออกแกะออกแล้ว อย่างนี้นะจะมีรอยต่อ แล้วก็จะรั่วไหล เพราะว่าเราจะต้องติดแบบนี้ คอยติดแบบนี้นะฮะ นี่จะรั่วไหล กำไลที่ถูกต้องนะครับ ควรเป็นกำไลแบบนี้ครับ ไม่มีรอยต่อใดๆทั้งสิ้น และสวมได้ถอดได้ โดยที่ไม่มีรอยต่อใดๆ และที่สำคัญนะครับ เป็นกำไลเงินแท้ ทองคำแท้ นาคแท้ เท่านั้นครับ คุณถึงจะได้ทริคนี้กลับไปตามที่คุณสงสัยและถามกันอยู่นะครับผม เรื่องเล่าสองโลกครับ